สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้อยู่ที่ตลาดรูเบียนะครับ มาเจอร้านก๊วยจั๊บญวนนะครับ อุบลแท้นะครับ สูตรบรรพบุรุษเลยนะครับ ก๊วยจั๊บญวนกระเพาะปลา60 บาทนะครับ70 บาท นี่นะครับ ทางร้านกำลัง ปรุงอยู่นะครับ นี่เป็นกระเพาะปลานะครับท่านผู้ชมน่ากินมากครับผม ว้าวว้าว ตัวนี้เท่าไหร่นะครับผมปกติ
60 บาทค่ะ
60 บาทครับผม
จ้า
ถึงราคาสูงสุดเท่าไหร่นะฮะ
เยอะสุดจะมีเป็นทะเลนะคะ เป็นซุกี้ทะเลก็อยู่ที่70 บาท
อ๋อถ้าเป็นสุกี้ทะเลด้วยก็70
ใช่
บาทครับท่านผู้ชม
ใช
แต่ว่าน่ากินมากครับท่านผู้ชมครับนี่หู
่ ตอนนี้นะคะ
นะครับผมก็สามารถ สั่งทานที่ร้านได้นะครับ หรือว่าเอากลับบ้านก็ได้เนาะแล้วแต่สะดวกเลยนะครับ
ใช่
นี่นะครับ น่ากินมากมายเลยครับท่านผู้ชม เด็ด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 นะครับ
สวัสดีค่ะก๊วยจั๊บญวนซุกี้ข้าวต้มกระเพาะปลาแวะสั่งได้เลยนะคะ
เปิดขายกี่โมงถึงกี่โมงครับผม
ประมาณตี 5:30หาบ่าย 2ค่ะ
ตี 5:30ถึงบ่าย 2
ใช่
ทุกวันเลยป่ะครับ
จันทร์หาวันเสาร์ค่ะ
หยุดวันเสาร์
หยุดวันอาทิตย์ค่ะ
หยุดวันอาทิตย์นะครับจันทร์ถึงเสาร์หยุดวันอาทิตย์
ใช่
วันอาทิตย์อย่ามานะครับ เพราะว่าร้านปิดนะครับ
ใช่ ไม่เจอนะสวัสดีค่ะ
จันทร์ถึงเสาร์นะครับ
ใส่เลือดได้ไหมคะคุณ
นะครับ ขายดีมากๆครับท่านผู้ชม ตอนนี้ลูกค้าก็มาสั่ง หน้าร้านกันแบบ เรื่อยๆนะครับ
ผักชี
ครับ ก๊วยจั๊บญวนเนี่ยหากินยากนะครับท่านผู้ชมนะครับ มีร้านในกรุงเทพเนี่ยก็ นะครับ
จะเกลือ
แทบจะหาไม่มีนะครับ ก็เพิ่งมาเจอนะครับ ก็เลย มารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ว่าที่นี่มีก๊วยจั๊บญวนนะครับ อุบลแท้ สูตรบรรพบุรุษนะครับ ซึ่ง
ครับ
นะครับ
ต้มไปเลยเนาะ
อร่อยมากๆครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับ ผมก็ได้ชิมแล้วนะครับ ว่าโอ้โหรสชาติเนี่ย เรียกได้ง่ายว่าเด็ดนะครับ เด็ดเด็ดเลยนะครับผม โอ้ขายแบบ ต่อเนื่องเลยนะครับแบบสนุกมากนะฮะดูนะครับ ทางร้านนะครับ ทำแบบต่อเนื่องนะครับก็ลูกค้ามาเรื่อยๆเนาะต่อเนื่องเลยใช่ไหมครับ
หม้อเลยนะคะ ใช่
คือตอนเที่ยงนี่คือแบบจะยุ่งมากเลยเนาะ
ยุ่งมากลูกค้าเข้าแถวคิวยาวมาก
ตอนเที่ยงเนี่ยจะยุ่งมากนะครับ ก็ร้านอยู่ที่ไหนนะฮะ
ที่สุขุมวิท42ค่ะตลาดเดินเล่นนะคะ
โอเคครับผมท่านผู้ชมนะครับ มาเลยมา อยากลิ้มรสความอร่อยก๊วยจั๊บญวนอุบลแท้นะครับ
อร่อยมาก
สูตรบรรพบุรุษมาที่นี่เลย นะครับมาที่ตลาดรูเบียเลยนะครับ
เจอกันแวะ นะคะ
พร้อมแล้วพร้อมขายแล้วนะครับ จันทร์ถึงเสาร์
ใช่ค่ะหยุดวันอาทิตย์
นะครับ หยุดวันอาทิตย์ขายตั้งแต่
ตี 5:30ถึงบ่าย 2
ตี 5เลยนะท่านผู้ชมขายตั้งแต่ตี 5เลยนะ ถึงบ่าย 3
บ่าย 2 โมง
บ่าย 2 โมงเท่านั้นนะ ตั้งแต่ตี 5:30ถึงบ่าย 2 โมงนะมาเลยนะครับ จะได้ลิ้มรสความอร่อยนะครับ ก็ขอขอบคุณทางร้านมากนะครับ ที่ให้รีวิวนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย อย่าลืมติดตามและให้กำลังใจเราไว้นะครับ ส่องหาของกิน จะส่องหาของอร่อยๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ